ถือว่าใหญ่อยู่นะเนี่ย เนี่ย ในฐานรองกล่องอะเป็นอย่างเงี้ย ทุกคน อร่อยนะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโบและวิดีโอรีวิวขนมอีกแล้วนะคะ วิดีโอนี้โบไม่ได้มารีวิวขนมจากเซเว่นนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้จะมารีวิวขนมที่ ตอนนี้เป็นกระแสฮิตมากในโซเชียลแล้วก็ ถือว่าเป็นขนมที่แบบ ที่ทุกคนตามหาเป็นขนมแบบที่แบบ rare item มากๆอะทุกคน พูดอย่างนี้อยากรู้ใช่ไหมว่าขนมอะไร นั่นก็คือขนม ชาดา ขนมเกาหลีนะคะทุกคน นี่ เห็นไหมบอกแล้วว่ามันเป็น rare item มากๆ เห็นแบบว่าหลายคนรีวิวใช่ไหมเขาบอกว่า มันคือแบบว่ามันอร่อยมากๆอะโบก็เลยบอกว่าต้านกระแสแบบไม่ไหวอะโบก็เลยอยากลองชิมบ้างนะคะ อันนี้โบก็ได้สั่งมาทางออนไลน์เนาะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณแบบนี้ เขาจะมี2ขนาดนะคะ ทุกคนจะมีขนาด6ชิ้น แล้วก็ขนาดกล่องใหญ่10ชิ้นนะคะ อันนี้โบก็สั่งมาลองก่อนขนาด6ชิ้นเนาะ ก็สั่งมาลองก่อนไงจะได้ว่าไม่ เขาเรียกว่าอะไร เก็บไว้มันจะได้ไม่เสียว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อย ถ้ามันอร่อยก็อาจจะสั่งมากินอีก อันนี้ที่โบสั่งมาก็ขนาด6ชิ้น นี่เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวขอดูหน้ากล่องก่อนเป็นยังไง ไม่มีภาษาไทยเลยอะ คืออ่านไม่ออกเลยว่า รู้แค่ว่ามันเขียนว่า6ชิ้นแค่นั้นอะหน้ากล่องเนี่ยอ่านว่าขนมอะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่าจำรู้แค่ว่าเป็นของลอตเต้นะคะทุกคน อุ้ยขึ้นชื่อว่าเป็นขนมของขนมของลอตเต้เนี่ยก็ต้องอร่อยแล้วนะจริงๆ หน้ากล่องโบอ่านไม่ออกอะใครอ่านออกคอมเมนต์ได้นะทุกคนว่าอ่านว่าอะไร แต่ว่าดูที่หน้าร้านเขาใช่ไหมที่เขียนไว้อะเขาบอกว่าเป็น ชื่อว่าขนมต๊อกสอดไส้ช็อกโกแลตนะคะทุกคน หน้าตาก็จะเหมือนในกล่องเลยมั้ง ขนาด6ชิ้นก็ถือว่ากล่องใหญ่อยู่เนาะ
ใช่
เดี๋ยวโบจะลองแกะให้ดูข้างในเนาะว่าจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเรามากินไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน โบชอบกล่องมันอะกล่องมันสวยมาก นี่พอแกะมาข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ก็ถือว่าชิ้นใหญ่อยู่นะ เห็นไหมทุกคน ก็จะบรรจุ 6 ชิ้นในแพ็คแบบนี้เนาะ โอเค เขาก็มีกันชงกันชื้นมาให้เรียบร้อย อุ้ย ตรงนี้เขียนว่าอย่างนี้ด้วยอ่ะ น่ารักจัง เนี่ย ในฐานรองกล่องอ่ะ เป็นอย่างเงี้ย น่ารักเนาะ อ๋อ ทุกคน แล้วเขาก็บอกว่า โบไปอ่านรีวิวมาใช่ไหม ที่ในร้านอะ ที่คนเขามารีวิว ที่เขาสั่งไปแล้วเขามารีวิวอะ เขาบอกว่ามันกินได้2แบบ ก็คือเราจะกินแบบ เราจะกินแบบไม่แช่เย็นก็ได้ หรือว่าจะกินแบบที่เอาไปแช่เย็นก่อนประมาณ 2-3 นาทีแล้วค่อยออกมากินอะแบบนั้นก็จะอร่อย เดี๋ยววันนี้โบจะมาลองกินให้ทุกคนดู2แบบเนาะ ว่ามันจะมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ ทำไมชอบหาความต่างของขนมวะนะเป็นขนมชิ้นเดียวอะ โอเคทุกคน เดี๋ยวโบจะขอเอาไปแช่เย็นก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะมากินเปรียบเทียบกันว่าระหว่างแช่เย็นกับไม่แช่เย็นมันจะรสชาติเป็นยังไงนะคะทุกคน เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ โอเคนะคะทุกคน ระหว่างรอเนาะ โบก็จะมาชิมอันที่ยังไม่แช่เย็นก่อนนะคะ ระหว่างรอแช่เย็นเนาะ มาชิมอันปกติของมันก่อนอะ อยากรู้รสชาติแล้วอะ โอเค นี่ มันก็จะมี open ตรงนี้ แต่ว่า เดี๋ยวไม่ open จะตัดเอา พอตัดซองออกมาแล้วนะคะทุกคน ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นช็อกโกแลตก้อนกลมๆเนาะ แล้วก็นุ่มๆนะคะ โอ้ ช็อกโกแลตหนามากเลยอะ น่ากินมากๆ โอ้โห แผ่นใหญ่อยู่นะ ถือว่าใหญ่อยู่นะเนี่ย ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ ได้แหละ ได้แหละแปลว่าได้อยู่ เดี๋ยวโบจะมาชิมให้ดูเนาะว่าเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง น่ากินมากๆเลยอ่ะ เขาบอกว่ามันยืดได้ใช่ไหม โอ้โห เป็นแป้งต๊อกแบบยืดเหนียวๆอ่ะ ขอกัดแล้วกันนะ ช็อกโกแลตหกหมดแล้วอ่ะ อร่อยนะ เพราะว่าข้างในมันก็จะเป็นช็อกโกแลตอยู่นี้ใช่ไหม คือข้างนอกอ่ะจะเคลือบช็อกโกแลต แล้วก็จะเป็นแป้งต๊อก แล้วข้างในก็จะสอดไส้ช็อกโกแลตอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน แป้งต๊อกนุ่ม ช็อกโกแลตไม่หวานมาก ช็อกโกแลตกำลังดี บัวเห็นหลายคนเขารีวิวนะ เขาจะบอกว่าแป้งต๊อกอะมันจะมีรสชาติจืด แต่สำหรับบัว บัวว่าไม่จืดนะ แป้งต๊อกจะ คือแบบว่ามันเป็นช็อกโกแลตเคลือบข้างนอกใช่ไหม แล้วข้างในมันสอดไส้ช็อกโกแลตอะ แล้วแป้งต๊อกมันอยู่ตรงกลาง ทุกคนคิดภาพตามบัวนะ ตัวเป็นช็อกโกแลตใช่ไหม แล้วก็แป้งต๊อก แล้วก็ช็อกโกแลตอีกทีหนึ่งอะ พอเราเคี้ยวเข้าไปแล้วปุ๊บ แป้งต๊อกมันจะทำ ช็อกโกแลตมันจะทำปฏิกิริยากับแป้งต๊อกทันทีอะ คือแป้งต๊อกจะกลายเป็นช็อกโกแลตเลยอะ ก็คือเป็นรสชาติแบบว่ากินช็อกโกแลตนุ่มๆอะ อร่อยอยู่นะ แบบไม่แช่เย็นก็อร่อย โอเค เดี๋ยวเราจะไปชิมแบบ อันนี้เราชิมแบบไม่แช่เย็นแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปชิมแบบว่าที่เอาไปแช่เย็นแล้วนะคะทุกคน โอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบแช่เย็นนะคะทุกคน อันนี้ก็เกิน3นาทีมัน5นาทีแล้ว มันก็เลยรู้สึกแข็งๆ อ่ะเดี๋ยวโบจะมาดู เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะว่าแบบแช่เย็นจะเป็นยังไง ก็ยังมีความนุ่มอยู่ มันก็จะเย็นๆหน่อย แต่ว่าความหนึบเหมือนเมื่อกี้มันก็จะไม่นุ่มเท่าอันที่ไม่แช่ เดี๋ยวชิมกันนะคะ
มีความหนึบกว่า
ถามว่ายังยืดไหม ไป ถามว่ายังยืดไหม ยังมีความนุ่มไหม ยังมีความนุ่ม ยังยืดอยู่นิดนึง คือเอาง่ายๆว่าทุกคนมันจะมีความหนึบกว่า แล้วว่าเวลาเราเคี้ยวไปอ่ะ มันจะรู้สึกสดชื่นอ่ะ มันจะเย็นๆอ่ะ ทำไมรู้สึกสดชื่นขึ้นมาวะ งงมาก รสชาติเหมือนกัน เหมือนกันกับที่ไม่แช่เลย ระหว่างแช่กับไม่แช่รสชาติเหมือนกัน แต่ว่ามันต่างกันแค่ว่าความหนึบเฉยๆ อันไม่แช่มันจะมีความนุ่ม แล้วก็มันจะยืดเหนียวๆนะคะ แต่ว่าอันเนี้ย อันที่แช่มันจะมีความกรึบ เขาเรียกว่าอะไรวะ
หนึบหนึบ
มันหนึบๆแบบ แต่ว่ามันจะติดฟันนิดนึงอ่ะ มันจะกรุบๆอ่ะ ช็อกโกแลตมันจะกรุบๆอ่ะทุกคน นั่นแหละ รสชาติเหมือนกัน อร่อยเหมือนกัน แล้วแต่คนชอบว่าชอบแช่เย็นหรือชอบกินแบบว่า
กินได้เลย
กินได้เลย นั่นแหละ รสชาติเหมือนกัน ไม่ต่างกันเท่าไหร่ อร่อย อร่อย อร่อย
ให้คะแนนอันไหนชอบอันไหนมากกว่ากัน
สำหรับโบอ่ะ โบชอบอันที่แช่มากกว่า ชอบกินเย็นๆนะ เพราะว่าเวลากัดช็อกโกแลตที่มันอยู่ข้างในอ่ะ ที่มันเป็นสอดไส้ทุกคนเวลากัดเข้าไป มันจะกรึบอ่ะ มันจะเป็นเหมือนช็อกโกแลตแข็งอ่ะ อันนั้นมันจะอร่อยกว่า โอเคนะคะทุกคนสำหรับต็อกบกกีเนาะ ต็อกบกกีสอดไส้ช็อกโกแลต ต็อกสอดไส้ช็อกโกแลต ต็อกบกกี ต็อก นั่นแหละ เอาสรุปว่าเป็นต็อกสอดไส้ช็อกโกแลตนะคะ ไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรชื่อขนมจริงๆอ่ะ
เคลือบช็อกโกแลตเลย
นั่นแหละ อร่อยนะคะทุกคน อร่อยทั้งสองแบบเลย ทั้งแช่เย็นและไม่แช่เย็น อร่อยจริงๆทุกคนไปหาซื้อมากินกันได้นะคะ ราคาไม่แพงนะคะทุกคน 100 กว่าบาท ราคา100 กว่าบาท แต่นี่เขาไม่บอกราคาว่าเท่าไหร่
หกชิ้นละ
ซื้อแบบ6ชิ้นเหมือนโบมาลองก่อนก็ได้ แต่ว่าของโบอ่ะมันอร่อยอาจจะสั่งแบบว่ากล่องใหญ่มาลองกินดู สำหรับวิดีโอนี้การรีวิว ต๊อกสอดไส้ช็อกโกแลตของโบก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวโบจะไปกินก่อน ก็ไม่มีอะไรมารีวิวทุกคนดูเฉยๆว่า มันอร่อยอย่างที่หลายคนพูดหรือเปล่าสมคำล่ำลือไหมเนาะ นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้โบก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคน คลิปหน้าโบจะเอาอะไรมารีวิวให้ทุกคนดูอย่าลืมติดตามโบด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย